สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเข้ามาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็มีความคมชัดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ ในวันนี้ผมก็นำเอาพระเครื่องโครงการก่อสร้างหลวงพ่อโสธรของวัดห้วยมงคล ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนำไปดูชมนะครับเดี๋ยววันนี้ก็นำอีกแบบหนึ่งนะครับนำไปได้ดูชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็นำเอาเหรียญหลวงพ่อทวดพระพุทธโสธร พิมพ์เล็กเนื้อทองแดงนะครับนำมาจะได้ดูชม ความคมชัดลักษณะเรทของพิมพ์พระนะครับถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ที่ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนะครับที่ด้านบนก็จะมีข้อความตรงสือเรียงไปตามความโค้งของเหรียญนะครับหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับก็จะมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจน โหนกคิ้วสูงหนาก็จะเป็นความคมชัดของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาถุงตาด้านล่างมองเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นลูกตาทั้งสองข้างเป็นเม็ดกลมนะครับ จมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างนะครับลักษณะมิติความหนาของปลายคาง ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนนะครับที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสกติพาดจากไหล่ซ้ายลงมาความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติความหนาที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ความคมชัดของตัวหนังสือนะครับหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคล สังเกตความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับเหรียญนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะเพิ่มรายละเอียดในการมองเห็นลักษณะเหรียญของพิมพ์พระนะครับ ความคมชัดของเส้นเกศาที่บริเวณเศียรขององค์พระนะครับ สำหรับเนื้อโลหะแต่เนื้อก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับ แต่ละคนก็ชื่นชอบเนื้อโลหะแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ที่ใต้รูปก็จะมีข้อความตัวหนังสือระบุนะครับ หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ลักษณะความคมชัดของพิมพ์นะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเป็นความคมชัดลักษณะ รูปหลวงพ่อพุทธโสธรชัดเจนนะครับ ลักษณะมิติความหนาที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้าน ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับก็เป็น วิธีในการผ่อนคลายความเครียดนะครับแต่ละคนนั้นก็ มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดนะครับ มิติความหนาของเหรียญนะครับลักษณะของรอยตัดนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะพยายามนำภาพไปดูไปชม รายละเอียดของ เหรียญให้ได้มากที่สุดนะครับก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็มิติความหนาของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ เคยทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับ เหรียญหลวงพ่อทวดพระพุทธโสธรนะครับก็เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ แต่วันนี้ก็ นำเอาอีกแบบหนึ่งนะครับนำมาได้ดูชมนะครับ ก็เป็น เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ก็จะเปรียบเทียบลักษณะของ เหรียญทั้งสองแบบนะครับ ขนาดก็จะมีความแตกต่างกันนะครับก็จะเป็น รายละเอียดที่ด้านหน้าทั้งสองแบบนะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับที่ ด้านหลังนะครับของทั้งสองแบบนะครับ สวยงามแตกต่างกันไปนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระเครื่องโครงการก่อสร้างหลวงพ่อโสธรของวัดห้วยมงคล เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ห้าสิบสาม นะครับ เหรียญหลวงพ่อทวดพระพุทธโสธรนะครับ เนื้อทองแดงพิมพ์เล็ก ลมดำนะครับ แล้วก็เนื้อทองฝาบาทนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ